โรงแรม Park Inn by Radisson Berlin Alexanderplatz ถ้าใครมาเที่ยวกรุงเมอร์ลินนะคะ แนะนำโรงแรมนี้การเดินทางสะดวกสบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักในกรุงเบอร์ลินนะคะ อยู่แถวในส่วนของ Alexander platz นะคะ เป็นย่านท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ห้องพัก ที่โรงแรมไหน ค่ะ เป็นห้องพักสำหรับคนเดียวนะคะ เข้ามาเปิดประตูถึงก็เจอห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ หน้าห้องน้ำก็จะมีที่แขวนเสื้อนะคะ ที่ปุ่มแขวนเสื้อหรือว่าที่ดักประตูตรงนี้ค่ะ เลยมาก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ มีกระจกห้องหรือว่าแต่งหน้าได้เลยนะคะ มี ของใช้ครบครันนะคะ ตาม standard เลยโรงแรม แล้วก็ห้องรวมอาหารเช้าค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปดูในห้องพักนะคะ ในห้องพักก็จะมีเตียงเดียวนะคะสำหรับคนเดียว แล้วก็มีโต๊ะ ทำงานนะคะ หรือว่าโต๊ะอเนกประสงค์แล้วกันนะคะ แล้วก็จะมองไปเห็นวิวตึกต่างๆของกรุงเบอร์ลินนะคะ ที่เห็นฝั่งนี้ เรามาดูที่ฝาผนังก็จะมีรูปของภาพเป็น panoramic view นะคะของกรุงเบอร์ลิน มีทีวีนะคะ ทีวีข้างนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของมีตู้เซฟด้วยนะคะ อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นก็ชั้นวางของเหมือนกัน ตู้นี้เป็นตู้อะไรเอ่ย ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า เป็นห้องพักกว้างยาวขนาด น่าจะกว้างประมาณ3นะคะ แล้วก็ยาวประมาณ6นะคะ ในสัดส่วนขนาดนี้นะคะ ก็จะมีของใช้ครบครันนะคะ มีครบหมดเลย เหมาะสำหรับคนเดียวนะคะ สบายๆเลยค่ะ วันนี้สามีไม่มาด้วยนะคะ มาเจอลุงกับป้า มาเยี่ยมลุงกับป้า ก็เลยพักโรงแรมนี้ เป็นโรงแรมในเมือง ชอบมากเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับคนเดียวนะคะ ถ้าใครเดินทางคนเดียว โรงแรม Park Inn นะคะ เหมาะเลย มีของใช้ครบครัน จัดสรรได้ลงตัวในขนาด3x6 แล้วกันนะคะ ชอบค่ะ อยากจะบอกว่าครบครันค่ะ เหมาะสำหรับคนเดินทางคนเดียวนะคะ ไม่อะไรมากมายก็จะเป็นโรงแรมที่เหมาะ Park Inn นะคะ ก็มันเป็นสามารถเชื่อมต่อกันเดินทางนะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลย จะลงไปข้างล่างแล้วก็เดินออกไปหน่อยก็จะมา Alexanderplatz นะคะ สถานีรถไฟ ก็เชื่อมต่อได้ทุกสายตั้งแต่ S-Bahn U-Bahn แล้วก็ เชื่อมต่อได้หลายสายมากมายค่ะ สะดวกสบายชอบมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ อันนี้คลิปนี้แค่มารีวิวโรงแรมนะคะ สวยดีชอบค่ะ ชอบ
วิวจากมุมห้องของคุณลุงคุณป้านะคะ ซึ่งเราอยู่คนละฝั่งกัน วิวก็จะประมาณนี้ เป็นวิวอาคารต่างๆนะคะ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย